ที่บ้านเกิดชนุมานนะครับนี่ก็พามาร่วมงาน ลอยกระทงนะครับของอำเภอชนุมานนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเอ่อสุดเขตแดนสยามนะครับ ประเทศไทยนะครับของอำเภอชนุมานนะครับเมื่อกี้ก็มีการจุดพลุกันไปนะครับ งานมันก็เปิดพิธีแล้วนะครับ ที่นี่ก็จุดพลุนะครับ ที่แรกเป็นหยังคือบริถ่ายเนาะครับผมเข้าร่วม พิธีก็เหมือนนะครับอยู่บนเวทีนะครับ ก็เลยบ่ได้บ่ได้เข้าร่วมนะครับ ครับพลุครับ ใกล้ๆครับ
โอ้โหสวยงามมากครับ นี่แหละครับคือความยิ่งใหญ่ที่เรามีโอกาสได้จัดร่วมกันพร้อมกับ ส่งที่สิ่งที่อย่างนะครับไปกับสายน้ำในกระทง
คนที่มาร่วมลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหมองเพิ่นลอยกระทงนะครับ
ครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านพลกิจเหลืองสุขใส นายอำเภอชานุมานนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาร่วม และก็เป็นประธานในพิธีในวันนี้ หลังจากพลุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีไอ
ตรงนี้เป็นกระทงเขาประกวดนะครับ เป็นที่บันไดอันดับนะครับ หนึ่งสองสามนะครับไปเบิ่งตามนี้นะครับ
มีอยู่สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับอยู่ตรงที่จุดผ่อนปรน
นั่งอยู่นี่ก็เป็นเพื่อนหญิงนะครับ ที่ละ
จุดที่สองอยู่ที่ สะพานสะพานหลังเทศบาลตำบลชนุมานและจุดที่สาม
ตอนนี้ก็กำลังสิไปลอยนะครับ ลอยกระทงนะครับ
เห็นไหมครับสามจุดท่านจะไปจุดไหนก็ได้นะครับแบบ
นำทางโดยนายอำเภอนะครับอย่างคนครับเสื้อขาวๆครับ
ขอ
ไปเพื่อนไป
ความอนุญาตดูแล เกี่ยวกับการเดินขึ้นเดินลงนะครับ
มาแม่
ว่าในส่วนนี้ ตลิ่งชั่วคราวนิดๆบอกไม่เป็นไรเพราะว่าทางเทศบาล ได้
กำลังพาไปจุดลอยกระทงนะครับ คนก็
ที่
บ่คึกคักปานใดนะครับบ่สู้ปีนั้นปีก่อนนะครับ ปีนี้คึกคักนะครับ ตามด้วยพนปงนะครับ ครับผม นี่คุณน้องนะครับนำตามด้วยคุณน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังไปนะครับ
โอ้มาลักอยู่นี่เนาะจังเห็นเบิดทุกคนเนาะ
เดิน ทางลงตัวนี้เป็นของด้านหลังของเทศบาลนะครับ ตัวไหน อยู่เขาขายอยู่ตรงร้านขายร้านค้าใช่ไหม อ๋อ นี่ครับ
งามนะครับ
ซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
เอาอะไรทำกีบมัน
ครับ
อ่าอันนี้มะละกอนะคะ
ตรงนี้ทางลงนะครับตรงนี้ อาคารเทศบาลนะครับ ลงไปนะครับ เคลียร์ทางลงให้นะครับ ข้างหน้านี่เป็นสทแตะนะครับ ในอำเภอก็ลงไปหอดหลุมแล้วครับ กำลังลอยกันนะครับ พวก คณะเทศบาลนะครับ กำลังลอยกัน ใกล้ๆนะครับ ฟ้าบ่ใหญ่ลงบ่ได้ดอกนั่น นะครับ ไปสักภาพกันนะครับในอำเภอนะครับหัวหน้า ท้องถิ่นนะครับนายก
นะครับก็บ่ได้ว่าดอก
เอานะครับ กำลัง ไปชิลอยนะครับ
กระทงของพี่น้องก็แนมเห็นนะครับเนาะปีนี้แจ้งหูสว่างตานะครับ แม้แต่ทั้งใต้นะครับก็แนมเห็นนะครับ แม้ทั้งใต้ก็แนมเห็น
หัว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 เฮ้ย
พี่น้อง ลอยไปนะครับลอยไปตามจุดที่ต้องการนะครับแม่นว่าไทยพม่าไม่ว่านะครับก็ใจเจ้าของนี่แหละแม่นว่าเอ่อ
ลอยหลอกไปกวักไปเตา เตาเตา โอเคครับลอยแล้วครับไป ส่วนประมาณครับ อยากกลับขึ้นไปนะครับ ทาง ไป โอ้ย ไปโดนแสงสปอตไลท์ข้างเทิงครับ ฝั่งคุณก็มีนะครับของ เรียบร้อย อันนี้ก็มีกระทงใหญ่นะครับเป็นกระทงไฟฟ้า แล้วก็ ร้านขายกระทงนะครับก็หลายนะครับ ขายตามริมนี่นะครับ
ดูดูแม่แม่ทำไป
นี่สาวท่าสมก็มาขายกระทงใช่ครับ
ไอ้ตาขายอยู่ไหน
อยู่เทิงพูนร้านคนสวย ครับ นี่ไอ้แปะนะครับ
ยี่สิบบาทจ้ายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเบิดนี่บ่
ยี่สิบ
ขนมยี่สิบบาทค่ะ
เบิดนี่เบิดนี่บ่ยี่สิบ
อันนี้สามบาทไม่ขายยี่สิบมันจะลงทุนขาย
บ่ยี่สิบบาทเบิดทุกอันบ่ผมว่านั่น
ทุกอันยี่สิบบาท
ครับนี่ก็กระทงน่ารักน่ารัก <laughs> มี ขายน้ำนะครับ ขายน้ำขายไข่ นะครับ อันนี้ร้านน้องเต้นนะครับ ร้านคนสวยขายปลาหมึก เป็นโรตีนะครับโรตีบัง สาว อ่าเบิ่งครับขายลูกชิ้นโอ้คือคักครับร้านค้าบ่หลายนะครับน่าขายดีนะครับ ร้านค้าเป็นบ่หลาย ไปมาถ่ายก่อนจะเข้า ขายร้านขายของมือสองก็มีนะครับ
ร้อยบาท ร้อยบาทเชิญไปเลือกไปชมกันก่อนได้เลยครับ
ขายของ
กระเป๋าร้อยเดียวครับกระเป๋าร้อยเดียว
ร้อยแล้วบ่สมัย
ราคาโรงงานขาย
กระเป๋า
ไปนะ ร้อยบาท
อันนี้ก็กระทงนะครับ กระทง อันนี้ร้านขายไส้กรอกปลาหมึกนะครับ น้องเนงนะครับขายอยู่นะครับ นี่ครับพ่อค้าตัวอ้วน เออ เบิ่งร้านน้ำนะครับ ร้านน้ำ ยายหลอดนะครับซื้อไป ยำฟรี ซาลาเปานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ ร้านค้าก็บ่หลายปานใดนะครับมื้อนี้แต่ว่าคนก็คึกคักนะครับแม่ค้าก็น่าสิขายดีนะครับ ตัวนี้เป็นร้านป๊อปคอร์นนะครับ โอ้นี่สทเจมครับอยู่ทางนี้ สทเจมนะครับ
ไปกับแม่ก่อน
โอ้ สทเจม กับลูกคนโอ้ลูกบ่ดื้อเลยครับสทเจมเนี่ย ไปดูตัวเองด้วยนะใน YouTube นะไปดูตัวเองด้วย โกยากินะครับ นี่เป็นร้านอาหารกระทงก็เฮ็ดไปพร้อมขายไปพร้อมนะครับ
เรื่องจังได๋ลอยมานี่นี่
พากินข้าวแล้วพาเมียมา
ย่างเขาบ่ท่านตอนนี้เป้าเขา
ร้านขนมนะครับโอ้ขายดีนะครับ
ขายดีดี
<laughs> ครับ ขายดีกับทุกร้านนะครับ เออ ร้านนี้ก็บ่ค่อยมีร้านปานใด นี่สทเหลิมครับย่างมากับหลาน
ครับ
<laughs> ครับบ่
ยังเลาะอยู่ก่อนสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน
มา สวัสดีค่ะยังสวัสดีครับโอ้ยอยู่ฉุงเนี่ยเราเนี่ย ครับ หมดครับกสิยางออกไป ข้างนอกก่อนนะครับ นี่ก็เป็นร้านลูกชิ้นนะครับ กับร้านกระทง ร้านขายกระทง จะเป็นร้านซาลาเปา ร้านกระทงนะครับ กระทง นี่เป็นไอติมที่ตาอ้วนนะครับ ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ กำลังพากันจุดธูปจุดเทียน
เดี๋ยวแต่ธูปนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ลงหาเทียนเอง
สิลอย คนก็ ไปเรื่อยๆอธิษฐานกันแล้วก็จะได้ลงลอยกันเลยนะครับ กำลังลงลอย เอานะครับผมสิปิดช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานไปสำเร็จนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ